แก้มือนี่ scatter มาแก้มือสักรอบดิ แก้แก้มือ scatter หน่อยดิ ปึ๊บ ยังไงเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบห้ายังไงสองหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้ายปึ๊บ ใส่จะได้กดเพิ่มใส่จะได้กดเพิ่มไม่มาเลย กดมือไปดิ โอเคผมกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่กำลังนั่งเจนหายใจอยู่คงรู้ท่านกันด้วยเลยนะครับผมนี่ก็ผมคนเดิมนะครับวันนี้ผมจะพาปั่นเกม Battleground Royale นะครับผมหรือไอเกมที่เออเกมโดดร่มนะฮะเกมโดดร่มเออ นั้นที่มันก็ไม่ใช่โดดร่มนะแต่มันคือเกม Battleground Royale นั่นแหละครับผมเหมือนเดิมครับผมคลิปนี้จะขึ้นมาความบันเทิงเท่านั้นครับผมไม่ได้สนับสนุนให้เพื่อนๆตามมาเล่นการพนันตามผมได้อย่างไรเด้อไปครับผมวันนี้มีมา ห้าพัน นะครับ ห้าพัน เราประเดิมกดมือไปซะก่อนเนาะกดมือแบบไม่เปิดบัวไปก่อนสักห้าสี่ห้ารอบแล้วเนาะ บึ๊บไปต่อ ปึ๊บปึ๊บจังหวะนี้ไง scatter มาเลยไหมมาเลยไหมมาเลยไหม scatter มาเลยไหมตั้งแต่หมุนแรกๆเลยไหมไม่มา ไม่เป็นไรครับไปต่อ ไม่เข้ายังไงฮึบ โอ้โหจังหวะนี้ต้องเปิดเทอร์โบแล้วไปต่อที่สามสิบหมุนยาวๆเลยสามสิบหมุนยาวๆเลยอย่างเงี้ย มาปึ๊บปึ๊บมา เจ็ดจุดห้าศูนย์ ยังไงโอ้โหยิงยิงหน่อยยิงยิงหน่อย ปึ๊บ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  ไววงไวพวกวงพวกวายไม่ขึ้นเลยเอ้ามาหน่อยดิโอ้โหไม่ไหลเลยลูกพี่ ลูกพี่ไหลให้ผมหน่อยลูกพี่ ยังไงเนี่ยโอ้โหหมุนนานเลยแล้วเบื่อจังเลยละหมุนนานเนี่ยเฮ้ยมาเร็วๆมาเร็วเออมายี่สิบยังไงไหลต่อเอ้าไม่ไหล มาปึ๊บไหลมาต่อเออสิบเออไหลมาหกสิบสวยไม่ไหลละ เฮ้ยสี่จะสี่พันแล้วไหลหน่อยไหลหน่อย โว้ ฮ่าเกินมาเมามินใจ ปึ๊บคูณสองมายี่สิบห้ายังไงไหลต่อมาปึ๊บสามสิบเจ็ดไม่เข้า ต้องมาหน่อยแล้วจริงๆต้องมาหน่อยแล้วมันต้องมาหน่อยแล้วลูกพี่ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห สิบห้าปึ๊บยี่สิบห้า เออเออเออเสกวายมาแล้วเป็นปืนเป็นปืนจังหวะนี้บึ้มมาเก้าสิบดอกแรกปึ๊บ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 ปึ้มมาอีก ร้อยยี่สิบแล้วไหลมาต่อปั๊มมาเจ็ดหนึ่งสองจังหวะนี้เข้ามาต่อยี่สิบแล้วยังไงเข้ามาต่ออีกสองร้อยแล้วเข้ามาต่อไหม ต่อสวยหกสิบ มาดิเริ่มมาละเริ่มเริ่มตีตื้นกลับมาเท่าเดิมละเริ่มตีตื้นกลับมาเท่าทุนละอ่าเริ่มไหลเริ่มไหลมันเริ่มมาแล้ว Battleground Royale มันเริ่มมาเมื่อกี้บอกว่าใจเย็นไอ้น้องพี่เคยังสตาร์ทเครื่องอยู่เอ้าแล้ว scatter มาเลยครับผมหู ผมบอกแล้วครับเมื่อกี้มันสตาร์ทเครื่องอยู่เครื่องเพิ่งติดเครื่องเพิ่งติด มาวายขึ้นมา แล้วก็ค่อยเปลี่ยนวายไปเรื่อยนะในเกมนี้นะครับปึ๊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 บโอ้โหไม่เข้าถามจริง ถามจริง ยังไงเออมาเข้าแล้วแบบเนี้ยสวยยี่สิบสวยไปต่อวะสวยมาแปดสิบยังไงไหลต่อเดี๋ยวเงี้ยปึ้มมาห้าสิบสองจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าแล้ว จังหวะนี้เสกไปไรปึ๊บเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็เข้าเหมือนเดิมก็เข้ามาหนึ่งร้อยปุ๊บแล้วจังหวะนี้ยี่สิบห้ายังไงหูยขึ้นมาต่อปุ๊บหนึ่งเก้าห้า ยังเบาอยู่ยังเบาอยู่ว่ะโอ้โหอีกสี่หมุนเนี่ยขอตั้งหนักหน่อยได้ไหมอะคูณเจ็ดแล้วเนี่ย มารอบนี้เป็นไอ้นี่นะครับผมแล้วจังหวะนี้วายขึ้นมาปุ๊บคูณเจ็ดมาเจ็ดสามห้ายังไง ไม่ไหลเลยมาดอกเดียวเลย เองมาดอกเดียวเลยเองไม่ไหลให้ข่อยเลยจังหวะนี้วายขึ้นมาตัวนึงปุ๊บยังไงไหลไหมคูณโอ้แปดสิบยังไงไปต่อปุ๊บคูณเก้ามาหนึ่งร้อยสามสิบห้าไม่เข้า ปุ๊บวายขึ้นมายังไง ไม่เข้า หมุนสุดท้ายแล้วมาหน่อยมาหน่อย ปุ๊บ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 มาไหลไหมโอ้โหไม่เข้า โอ้แตกเบาจัด Battleground Royale โอ้โหมาแบบหนักๆกว่านี้ไม่ได้เหรอ มาแบบหนักๆกว่านี้ได้ไม่ได้เหรอ ทำไมทำไมเราทำกับพี่อย่างนี้น้อง ไปครับไปต่อ ลองปิดโบไปดิสักสามสิบหมุนดิไม่เอาช้าเปิดโบดีกว่าเพื่อความรวดเร็วทันใจ ไปครับเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บมา เจ็ดจุดห้าศูนย์ ยังไงหืม ไหลไหลนี่ไหลหน่อยดิไหลหน่อยดิ ปึ๊บจังหวะนี้วายขึ้นมายังไงครับ วายขึ้นมาปึ๊บมาสิบยังไงไหลมาต่อยี่สิบสวย ไปต่อดิแบบเนี้ยมาสามสิบจังหวะนี้ยังไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระสุนมาอีกสิบห้าจังหวะนี้โอ้โหยาวมาอีกสี่สิบโอ้โห เข้าเบาจัด ต้องมาหน่อยแล้วจริงๆมันต้องมาหน่อยแล้วลูกพี่มันต้องมาหน่อยแล้วแบบทำเกินไปแล้วแบบเนี้ยไม่โผล่เลยอ่ะลูกพี่ scatter มาสักรอบไปแก้มือนี่ scatter มาแก้มือสักรอบดิ แก้แก้มือ scatter หน่อยดิ ปึ๊บ ยังไงเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ยี่สิบห้ายังไงสองหมุนสุดท้าย สองหมุนสุดท้ายปึ๊บ ใส่จะได้กดเพิ่มใส่จะได้กดเพิ่มไม่มาเลย กดมือไปดิ โอ้โหไม่เข้าไปอีกสามสิบหมุน ปึ๊บ ไม่เอาสักสิบหมุนดีกว่ากดทีละสิบเรื่อยๆดีกว่ากดทีละสิบเรื่อยๆดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้ายังไงโอ้โหไม่เข้าปึ๊บ มาหน่อยมาหน่อยเออมาเสกหวายเนี่ยมาดีๆดิ สวยเข้ามายี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ยังไงไหลไหมไหลดิไหลดิปึ้มมาเก้าเอ้ยร้อยเก้าห้าจังหวะนี้ขึ้นมาอีกไหลต่อไปอีกร้อยห้าสิบยังไงปึ้มขึ้นไปอีกปึ้มเข้ามาคูณสี่มาอีกสี่ร้อยยี่สิบแล้วจังหวะนี้ไหลไหมไหลสวยคูณห้ามาสองแปดเจ็ดเอาเด้เอาเด้เริ่มมาเริ่มมาเริ่มมาไม่พันหนึ่งร้อยแปดสิบครับผม หนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันแปดสิบหรือพันหนึ่งร้อยแปดสิบวะไม่อ่านมองเบอร์หมดแล้ววะเออแดกแล้ว เอ้ยมาหน่อยมาหน่อย จริงๆมันต้องมาแล้ว Battleground Royale มันต้องมาแล้วจริง เอ้ยมาหน่อยมาหน่อย เอ้ยจริงวะเนี่ยจริงปะนี่จริงปะนี่ ปิดโบดิปิดโบดิปิดโบดิ เรามาปิดโบบ้างผมว่าเราแบบใส่แบบเปิดโบเยอะเกินไปไงมันต้องปิดบ้างมันต้องปิดบ้างเว้ย มันต้องมีปงมีปิดอะไรบ้างอ้าวมาแล้วปิดโบเป็นไงล่ะ scatter มาแล้วอือหือมาเลยว่ะ ปิดโบปุ๊บ scatter มาเลยว่ะโอ้โหสูตรนี้ได้แต่ใดมานี่มันเป็นวิชาไม้ตายก้นหีบหรือเปล่าเนี่ย มาดิมาดิ มาครับจังหวะนี้แปดหมุนฟรี Battleground Royale ครับกลับมาแก้มือหนึ่งครั้งนะครับไม่รู้ว่าเขาจะทำให้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าจังหวะนี้วายขึ้นมาครับยังไงไม่เข้าครับ ไปกันต่อดีครับแบบนี้วายขึ้นมาต่อแบบนี้ครับไหลไหมโอ้โหไม่ไหลครับจังหวะนี้ไปต่อวายขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับผมบึ๊บ เออหือยังไม่เข้าครับจังหวะนี้วายไปไหลไปไปปึ๊บปั๊บปึ้มเก้าห้าไหลต่อไหมล่ะไหลต่อไปแบบคูณสามไปร้อยยี่สิบยังไงมาต่อไหมหูไม่มา เลยสี่หมุนสี่หมุน นี่หมุนที่ห้าเลยสี่หมุนเลยสี่หมุน เสกอะไรก็ได้ขอแบบตัวดีๆอย่างเงี้ยเข้าง่ายๆหน่อยเป็นวายเออเนี่ย บึ้มมาสองร้อยเก้าสิบแล้วไหลต่อแบบเนี้ยบึ้มมาคูณห้ามาสองร้อยครับผมยังไงไหลต่อไม่ไม่ไหลแล้ว เอ้ยเอาดีๆสี่หมุนอีกสี่หมุนสุดท้ายเนี่ยเอาดีๆเอาดีๆหน่อยมันต้องแบบบึ้มบ้ามซัมเบ้แล้วไม่ใช่ไหลอย่างนี้มันไม่ได้เรื่องแล้วไหลแบบนี้นะ ไปครับคูณเจ็ดมาร้อยห้ายังไงก็ไปต่อคูณแปดไปหนึ่งพันดิเอาดิเอาดิจังหวะนี้วายขึ้นมาสองต่อคูณเก้าไปสองร้อยเก้าสิบสองก็แบบนี้ครับวายขึ้นมาต่อคูณสิบเป็นที่เก้าร้อยครับผมแล้วไหลไปสิบเอ็ดคูณโอ้โหสองเจ็ดห้าเอาเรื่องไปเด้ไปเด้ปึ้มสามพันสองร้อยเก้าสิบสองที่ super mega win ครับผมเอาเด้เอาเด้เริ่มมาแล้วบอกแล้ววันนี้มันเป็นวันของผม วันนี้เป็นวันที่ผมจะได้ได้เกิดได้ฉายแสงฉายฟอร์มหน่อย ปึ้มมาสามสิบสองแล้วสองหมุนสุดท้ายยังไงขอเข้าดีๆขอเข้าเด็ดๆดวงๆหน่อยปึ๊บวายขึ้นมาหูวายสี่ตัวแบบนี้แต่ว่ายังเข้าไม่หนักเท่าไหร่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแล้วไหลต่อไหมไม่ไหลครับ หมุนสุดท้ายว่ายังไงครับหมุนสุดท้าย ปึ๊บชาร์จชาร์จชาร์จจังหวะนี้ลูกลูกบุ๊บมาคูณสิบห้ามาเจ็ดหนึ่งสองยังไงไหลต่อไหมฮึบไม่ไหลแล้วเพื่อนเพื่อน แต่ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะโอเคใช้ได้นะ แต่มาทั้งหมด ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม พอได้พอได้พอได้ ไปเปิดโบนหน่อยนะปึ๊บเบิบเบิบเบิบโอ้โห ไม่ค่อยเข้าแล้วเพื่อนๆเบาจัดโอเคก็ผมกันคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยเด้อสำหรับใครที่อยากตามมาเล่น Battleground Royale ตามผมนะครับตามมาได้นะครับชื่ออยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ